เพลาท้ายเส้นนี้นะคะ เป็นเพลาท้าย DAIHATSU S200 นะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้นะคะ กึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตจะเป็นแบบ4รู100นะคะ สามารถใช้กับล้อขอบ 12 เป็นต้นไปนะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะ เมื่อวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึง 1 ด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ 125 เซนติเมตรนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ ทางร้านขันยึดน็อตไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ 1 ลิตรก่อนใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ตัวนี้เป็นการ test เบื้องต้นนะคะ ว่าลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้ง2ด้านนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะสำหรับตัวเสื้อเพลานะคะ ก็จะมีตัวแป๊บเบรกนะคะ แป๊บเบรกเก่าญี่ปุ่นนะคะ เป็นแป๊บเหล็กแบบนี้นะคะ ติดไปให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันเพื่อใช้งานต่อได้เลยนะคะ ตัวเพลานะคะสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักแชทแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะ